กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับป้าจันครับท่านผู้ชม เป็นผู้ที่มีโชคมีลาภฝันแม่นบอกเลขแม่นครับ FC เนาะ ตอนนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกลับมาถึงบ้านป้าจันเป็นที่เรียบร้อยครับ ผมยินข่าวว่า มีผู้ชายครับมาเขียนเลขใส่ในหน้าเอิกโตแดงจึงคืง เป็นลอตเตอรี่6โตรางวัลที่1ครับ ป้าจันเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วครับท่านผู้ชมเนาะจับ12ล้านไว้แล้วครับท่านผู้ชมได้ฝันว่ากินข้าวอยู่ในถ้ำอีกครับ แปลเป็นเลข3ตัวเด็ดๆไปฝาก FC ครับสิเป็นตัวใดครับ มารับชมรับฟังกับป้าจันกันครับ กับสวัสดีครับป้าจันสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับครับผม
ป้าจันค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีป้าจันค่ะ
ครับเว้าสู่ฟังหนะครับ คุณป้าอัน เป็นจังได๋ก่อนครับเรื่องราวครับฝันว่าจังไดครับ
โอ้เมื่อคืนนี่บ่
ครับผม
เมื่อคืนนี่ป้าฝัน ได้เข้ามาขายลอตเตอรี่ให้เนาะก็ได้เอาพอดีมานอนนำ
ขายลอตเตอรี่เอาลอตเตอรี่มานอนนำ
เออมาเสี่ยงน่ะ
เอามาเสี่ยงเอามาเสี่ยงครับผมครับผม
เออเอามาเสี่ยงเอามานอนนำ
ครับ
มันก็ได้ฝัน
ครับ
ฝันบ่จักไปไสคือจังเป็นถ้ำเป็นหยังอ่ะนะ
ครับผม
เป็นในถ้ำเป็นในหยังล่ะกะคือจังเขามีงานมีหยังนี่ล่ะ ก็เลย
จัดงานได้ทำ
เออบัดนี้ก็เลยไอ้แม่เด็กอันที่คนขายเด็กที่ซื้อเด็กรัฐบาลนะที่ขายเด็กนั่นเพิ่นก็ได้แต่งผ้าขาวแต่งหยังมาให้กินมีแต่ถ้วยบ่แม่นลาบซอยก็บ่แม่น
ครับผม ครับ ครับ
อันเป็นลาบเนื้อเป็นหยัง แต่งผ้าขาวมาให้กินเพิ่นก็เอิ้นกินเออคือจังอยู่ในถ้ำอยู่ในหยังนี่ล่ะ
เป็นแนวกินนี่เนาะครับ ครับผม ได้กินอยู่บ่ครับ
ได้กินกินจนได้อิ่ม
โอ้ครับผม ครับผม
กินจนอิ่ม
จนอิ่มเลย อุ้ยถือว่ามีโชคเลยนี่ครับ
แม่นบ่ซื้ออันเมื่อวานนี่ก็นอนอยู่ในบ้านล่ะคนมาขายลอตเตอรี่เขามาปลุกเอา
แม่นครับคุณป้า
ก็ได้ลุกมาเบิ่งก็ได้เห็นก็ได้หยิบเลยตัวนี้ล่ะ
หยิบเอาเลขในลอตเตอรี่เลย
แม่น
นอนในบ้านนี่บ้านเลขที่ตัวใดครับคุณป้า
เด็ก อัน180
180ครับผม แต่เลขในถ้ำนี่บ่ได้บ่ครับ
บ่
เขามาขายลอตเตอรี่แล้วมาปลุกหยิบเอาเลย ใช้ตัวใดครับมาให้ FC เบิ่งหน่อยครับ คุณป้าครับผม
นี่ล่ะหยิบเอามาแล้วก็ไม่นอนน้ำนอนน้ำก็ได้ฝันแบบนี้ล่ะ
อืม ครับครับเดี๋ยวขอโทษนะครับเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งทีละช่องเนาะครับ สะท้อนโอ้081330ครับ FC จักล้านนี่12ล้านครับ ครับผมนี่เด้อครับนี่ ครับผมเนาะ เท่าไหร่
นี่ล่ะ
นี่ครับผมเห็นบ่ ครับ ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมแนวทางดีๆกับป้าจัน
แต่ก็บ่เคยซื้อ
ครับ
เนาะ
จักปีครับคุณป้าอายุจักปีครับ
อายุป้า60โอ้ย56
56 ปีครับ FC เนาะอายุ56 ปีบ้านเลขที่180ครับแล้วก็ลอตเตอรี่เนาะครับผม
จ้ะ
ได้กินก็ถือว่ามีโชคแล้วป้าจันเพิ่นเอาโชคใหญ่มาให้ล่ะครับ
จ้ะนี่ละนี่ละเอาไปนอนน้ำก็ได้ฝันมาได้กินกินถ้วยบักใหญ่เขาแต่งมาเป็นผ้าแล้วก็หยิบกินเขาก็เอิ้นกินก็กินเลย
ครับผม ครับ
จ้ะ
ก็กินเลยกินกับเก้า คันถามมันแปลล่ะป้าจันสิแปลจังไดครับ ทำนี่มันเป็นแนวอะไรแปลเป็นเลขหยังน้อ FC
ป้าบ่แปลแต่ว่า คืนก่อนนี่ป้าฝันว่าอันเขามาเขียนให้หกตัวเลยแต่ว่าจื่อบ่ได้อันแดงจึ่งคืงน่ะเขียนใส่หน้าเอิก
โอ้ย โว้
เขียนใส่หน้าเอิกคนอยู่บ้านนั่นล่ะคนอยู่กับบ้านนี่ล่ะบ้านนี้ก็ได้ไปเบิ่งหน้าเอิกเขาเด็กหกตัวแดงจึ่งคืงเลย ป้าก็เลยลุกขึ้นมาค้ำขายค้ำค่าก็เลยนี่ล่ะ คิดว่าเป็นลอตเตอรี่ตัวนี้ล่ะก็ได้
ตัวนี้
แม่นเข้ามาก็เอาพอดีมัน
โอ้
เราว่ามีสามมีหยังนี่ล่ะ
โอ้ก็เลยใส่ลอตเตอรี่เลย
แม่น
สุดยอดเลย
หกตัวแต่ว่าป้าจื้อบ่ได้หันจื้อได้ลางๆมันต้องมีสามมีศูนย์นี่ล่ะคิดว่า
ครับ อืม ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะให้ป้าจันมีโชคใหญ่เพราะจะได้ทำบุญทำศีลเนาะครับเนาะ
สองตัวกับพ่อ
ครับผมกราบขอบพระคุณหลายๆครับคุณป้าที่ให้แนวทางเด็ดๆ FC งวดวันที่16พฤศจิกายนพศ2566นี่ครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะบ้านเลขที่ของป้าจันครับบ้านเลขที่180ครับท่านผู้ชมเนาะเลขท้ายลอตเตอรี่นี่330 330ครับอายุป้าจันนี่56ปีครับท่านผู้ชม ป้าจันเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจครับสิเป็นเลขลอตเตอรี่ตัวนี้ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะที่ผู้ชายมาเขียนเลขใส่หน้าเอิกให้ครับเป็นตัวเลข081330ครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองเอาไปตัดเหรียญลองเบิ่งครับเอาไปตัดเหรียญลองเบิ่งครับเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับงวดวันที่16พฤศจิกายนพศ2566ครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยๆครับ แต่อย่าเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอมโลทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ